รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
สวัสดีค่ะพวกเรากลุ่มทวิงเกิลค่ะ
สวัสดีค่ะ
สถานการณ์ที่พวกเราได้รับนะคะคือท่านได้รับข่าวลือที่ไม่เป็นความจริงเกี่ยวกับภาพลักษณ์องค์กรของท่าน ท่านมีวิธีการกระทำและการสื่อสารอย่างไรเพื่อไม่ให้ส่งผลกระทบต่อองค์กรค่ะ ขออนุญาตแนะนำตัวนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวพิรามกองเชียร์ค่ะ รับบทเป็นนักข่าวค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวณฐาพร เม่นหมอกค่ะ รับบทเป็นเจ้าหน้าที่ฝ่ายประชาสัมพันธ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวภักษร แซ่ลี รับบทเป็นหัวหน้าพยาบาล
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวณัฐวดีคำสอนค่ะ รับบทเป็นตากล้องค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวชุลีพรหมื่นนาคค่ะ รับบทเป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลค่ะ
ณ ห้องประชุม
คุณหมอคะ ตอนนี้โรงพยาบาลเรามีข่าวลือว่า มีคนไข้เสียชีวิตจากความผิดพลาดของแพทย์ คนแชร์กันเยอะมากเลยค่ะ
ข่าวลือนี้ไม่เป็นความจริง เรารู้หรือเปล่าว่าแหล่งข้อมูลมาจากไหน
ตอนนี้ยังไม่ทราบแหล่งข่าวที่ชัดเจนเลยค่ะ แต่ว่ามีการพูดถึงในโลกโซเชียลเยอะมาก และบางสำนักข่าวนะคะนำข่าวลือเนี้ยไปทำข่าวนำเสนอแล้วค่ะ
ปล่อยไว้เป็นแบบนี้ไม่ได้ เราต้องรีบออกไปชี้แจง ไม่ให้ส่งผลกระทบต่อโรงพยาบาลของเรา
ใช่ค่ะ เพราะตอนนี้คนไข้บางรายเริ่มสอบถามเข้ามาแล้วว่าโรงพยาบาลเราปลอดภัยจริงหรือเปล่า
งั้นเรามาช่วยกันแก้ไขสถานการณ์นี้กัน งั้นเอาอย่างนี้เดี๋ยวฉันจะออกไปให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริง แล้วก็ฝากคุณนัทไปทำสื่อลงเพจของโรงพยาบาลของเราเพื่อชี้แจงข้อมูลที่แท้จริง
ได้ค่ะ เดี๋ยวดิฉันจะประสานงานไปยังสำนักข่าวนะคะ เพื่อเตรียมแถลงการณ์แล้วก็จะไปชี้แจงเรื่องต่างๆผ่านเว็บไซต์ของโรงพยาบาลค่ะ
โอเค ปิดประชุม
ณ หน้าโรงพยาบาล
คุณหมอคะวันนี้จะมีพนักงานจากสำนักงานมาสัมภาษณ์คุณหมอนะคะ
เวลากี่โมง
เวลาประมาณเก้าโมงเก้านาทีค่ะ
ใกล้ถึงเวลาแล้วเตรียมการเรียบร้อยหรือยัง
เตรียมการเรียบร้อยแล้วค่ะ โอเค
สวัสดีค่ะคุณหมอ ตอนนี้มีข่าวลือว่าผู้เสียชีวิตจากความผิดพลาดของแพทย์ที่โรงพยาบาลแห่งนี้อยากให้คุณหมอออกมาชี้แจงข้อเท็จจริงค่ะ
ค่ะดิฉันขอยืนยันนะคะว่าข่าวลือนี้ไม่เป็นความจริง โรงพยาบาลของเรามีมาตรฐานในการดูแลผู้ป่วยเป็นอย่างดีค่ะ
แล้วทางโรงพยาบาลนี้มีมาตรการอย่างไรกับข่าวลือนี้คะ
ทางโรงพยาบาลของเรานะคะ จะมีการออกมาแถลงการณ์ผ่านเว็บไซต์ของโรงพยาบาลค่ะ แล้วก็ถ้าผู้ป่วยหรือว่าญาติผู้ป่วยต้องการสอบถามนะคะ ทางเรายินดีให้คำตอบเสมอค่ะ
แล้วมีมีประชาชนหลายคนแสดงความกังวลเกี่ยวกับมาตรการการรักษาของโรงพยาบาลแห่งนี้ ทางโรงพยาบาลมีอะไรจะฝากถึงประชาชนไหมคะ
ค่ะดิฉันนะคะขอฝากทุกคนให้พิจารณาข้อมูลก่อนแชร์ออกไปค่ะ อ่าทราบถึงแหล่งข้อมูลที่แท้ที่แท้จริงค่ะ นอกจากนี้นะคะโรงพยาบาลของเรายังเปิดให้เข้าให้ทุกคนเข้ามาสอบถามด้วยค่ะว่า ข้อมูลที่แท้จริงเป็นยังไง
เมื่อสถานการณ์คลี่คลาย
อ้าวนัทไปไหนหรอ
เราจะไปหาผู้อำนวยการอาจจะไปชี้แจงเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เราได้แถลงการไปไปด้วยกันไหม ก๊อกก๊อกก๊อกขออนุญาตค่ะ
เชิญค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณสอนคุณนัทมีอะไรหรือเปล่าคะ
จะมาชี้แจงกับผู้อำนวยการค่ะเกี่ยวกับเหตุการณ์ที่เราได้แถลงการไปว่ามันมีความคืบหน้ายังไงบ้างค่ะ
ค่ะแล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ตอนนี้คนเริ่มเข้าใจแล้วนะคะ ว่าข่าวลือไม่เป็นความจริง แถมหลายคนยังชื่นชมโรงพยาบาลที่ออกมาชี้แจงข่าวอย่างรวดเร็วด้วยค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีคอมเมนต์นะคะมาขอโทษแล้วพวกเขาก็บอกว่าพวกเขาอะค่ะแชร์ข่าวไปแล้วยังไม่ได้ตรวจสอบแหล่งที่มาให้ดีก่อนค่ะ
ค่ะดีมากค่ะนี่ถือว่าเป็นบทเรียนสำคัญเกี่ยวกับโรงพยาบาลของเราแล้วก็ เราต้องมีการ ออกมาชี้แจงอย่างรวดเร็วแล้วก็ชัดเจนด้วยค่ะ
จริงค่ะ ถ้าปล่อยข่าวลือแพร่ไปโดยไม่แก้ไขอาจเกิดความเสียหายมากกว่านี้ค่ะ
ใช่ค่ะอีกหนึ่งสำคัญคือเราต้องให้ทุกคนค่ะทราบข้อมูลที่แท้จริงว่าเป็นอย่างไรแล้วก็เพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการผิดพลาดในอนาคต
ข้อคิดที่ได้จากการแสดงบทบาทสมมุตินี้นะคะ เมื่อเกิดข่าวลือที่ไม่เป็นความจริง ทางองค์กรต้องออกมาชี้แจงทันทีค่ะ เพื่อปกป้องความเสียหาย และต้องมีการให้ข้อมูลที่ถูกต้องจากแหล่งที่น่าเชื่อถือเพื่อช่วยเพื่อลดความเข้าใจผิดค่ะ และเราควรตรวจสอบแหล่งที่มาก่อนแชร์ข่าวค่ะ ขอบคุณค่ะ